สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Honda Accord โฉมปลาวาฬนะครับ ตัวรถปี 2003 มือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊ส รถบอดี้เดิมๆ บางๆ เลย ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักอะไรใด ๆ นะครับ ล้อเดิมขอบ 16 ยางโยโกฮาม่านะครับ เป็นยางตัว Blue Earth ปี 21 สัปดาห์ที่ 50 ช่วงใส่ผมว่าก็น่าจะเป็นประมาณช่วงปี 22 อายุยางก็ ประมาณ เกือบๆ 3 ปีนะฮะ ก็ยังคงใช้งานได้ดี วิ่งก็ยัง นิ่มๆ นุ่มๆ อยู่เลย ไม่มีเสียงหอนไม่มีอะไรนะครับ ยางเป็นยางเซ็ตเดียวกันทั้ง 4 เส้นนะครับ ตัวรถเนี่ยยังมีประกันชั้น 3 อยู่ ประกันชั้น 3 เนี่ยหมดเดือนมิถุนารวมถึงภาษีด้วยนะครับ ประกันภาษีหมดเดือนมิถุนาปีหน้า 2569 นะฮะ รถโดยรวมสวยเลย หาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาไม่แรงนะฮะ ตัวสีเนี่ยโดยรวมสวยนะครับ แต่มันจะมีตรงนี้ตรงแก้มด้านหน้าคนขับนะฮะ จะมีแลกเกอร์เสื่อมสภาพนิดนึง แต่โดยรวมไม่น่าเกลียดครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ มือเดียวป้ายแดง ระบบไฟฟ้าเนี่ยผม test เช็คให้เรียบร้อยทำให้เรียบร้อยนะฮะ ใช้งานได้ปกติทั้งคัน เซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าอะไรก็ใช้งานได้หมด แล้วก็ตัวเบาะคู่หน้า ราคาหลักหมื่น ตัวเบาะคู่หน้าเนี่ย ได้เป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะฮะ คู่หน้าเลย เดิมๆเลยนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังไม่เสียเวลาครับ ภายในพวกคอนโซลกรอบต่างๆ ก็เป็นพลาสติกลายไม้นะครับ สวยๆเลย ภายในสีครีม นี่นะฮะ พักแขนก็ยังคงอยู่ในสภาพที่ดี อันนี้ก็จะมีไฟด้านหลังด้วย ก็ยังคงเปิดติดปกตินะครับ เดี๋ยวผมไป test ในส่วนของอาจจะไปไวนิดนึงนะฮะ เพราะว่า รายละเอียดมีไม่มากสำหรับคันนี้ นี่ฮะ เบาะปรับไฟฟ้าอะไรก็ใช้งานได้ปกติ ทั้งคู่ครับ แล้วก็ ไปฝั่งคนขับนะฮะ ผมให้ดูน็อตแก้มก่อน น็อตแก้มไม่มีแกะนะครับ โอเค ทั้งซ้ายและขวาเลย น็อตแก้ม น็อตฝาท้ายเนี่ยไม่มีแกะ ในส่วนด้านหน้าเนี่ย แกะไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุนะฮะ น่าจะเป็นช่วงที่ลูกค้าไปเปลี่ยนเกียร์ รถคันนี้เปลี่ยนเกียร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าด้วยอายุรถเขา 22 ปี โดยประมาณนะฮะ รับไปโดยรวมพื้นฐานนะฮะ ใช้งานได้เลย โอเค ไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 286,000 นะครับ โอเค ไมล์แท้เดิมเลย พวกเล่มคู่มือ book service ก็มีให้ครบนะครับ อันนี้พวกคู่มือ book service ต่างๆ มีให้ครบเลย คันนี้ออกที่น่าจะเป็น Honda ธนบุรีนะครับกรอบป้ายทะเบียนหน้าหลังก็ยังเป็น ออกจากโชว์รูมเลย เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูเบาะไฟฟ้าก่อนเดี๋ยวลืม นี่ฮะ ปรับอะไรได้ปกตินะครับผม พนักพิงก็ปรับได้นะครับ ตัวเบาะคนขับตรงปีกเนี่ย ก็จะมีเสื่อมสภาพนิดนึง โดยรวมไม่น่าเกลียดครับผม แต่ตัวปรับพับไฟฟ้าก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนของหน้าจอบนเรือนไมล์เนี่ยก็ต้องแจ้งนิดนึงนะฮะ มีไฟแอร์แบ็กค้างโชว์ ผมว่าน่าจะเป็นที่เนี่ยแหละครับ ตัวที่กระพริบเลยที่คาด belt เนี่ยฮะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เสียหรือเปล่า อันนี้ เล็กน้อยครับ วิทยุก็เปิดปกตินะครับ เครื่องเสียงดีมาก โอเค โดยรวมประมาณนี้ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะฮะ แอร์ก็ปกติเลย แอร์ต้องบอกว่าหนาวมากครับ ผม service อะไรให้เรียบร้อยครับผม กระจกพับไฟฟ้านะครับ พับเข้ากลางออกได้ปกติครับ ปรับทิศทางการมองเห็นก็ได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ทั้งสองฝั่ง แล้วก็อันนี้บังแดดฝั่งนี้ปกติดีนะครับ ในส่วนของคนนั่งไฟก็ยังติดอยู่เลยนะครับ หายากแล้วครับบังแดดที่ไม่ค่อยร่วง แต่ฝั่งคนขับไม่รอดครับผมนี่แต่ไฟยังติดปกตินะครับ แต่มีเทคนิคเล็กน้อยครับ ที่ป้องกันไม่ให้เขาร่วงหล่นลงมา ก็สามารถเหน็บ ลักษณะประมาณนี้ได้ ก็จะห้อยลงมานิดเดียว ไม่บดบังสายตานะครับ พวงมาลัยมัลติเนี่ยณตอนนี้ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่สายแพรหรือว่าอะไร ต้องไปไล่ดูนะฮะ อันนี้ผมเปิดราคาไม่แรง เน้นขายไวนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เซ็นทรัลล็อกอะไรก็ใช้งานได้ปกตินะฮะ ในส่วนของ ตรงหัวเสาเซ็นทรัลล็อกเนี่ยก็เป็น หัวเพชรนะครับ สวยๆเลย แอร์ก็จะปรับเป็นดูโอแยกอิสระซ้ายขวาได้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนโอเคเนี่ยฮะ ปรับได้ระบบทุกอย่างยังคงสมบูรณ์นะฮะ หายากแล้วสำหรับสภาพนี้ในปัจจุบัน อายุรถประมาณนี้นะฮะ มีอะไรอีกเนาะโอ้เท้าแขนเนี่ยครับเป็นผิวเดิมเลย รถมือเดียวสิ่งที่ลูกค้ารับช่วงต่อไปที่จะได้รับก็คือความสภาพเดิมของเขานะฮะ ไม่ใช่ว่าเดิมแบบโทรมๆนะครับ สภาพดี พวกเท้าแขนอะไรก็ใช้งานได้ปกติ สามารถสไลด์ได้นะครับ อันนี้ฟึบเปิดได้2 step แต่ล็อก step 2เนี่ยรู้สึกว่าจะหักไปแล้วแหละ แล้วก็อันนี้ที่วางแก้ว แล้วก็จะมี ที่จุดบุหรี่ต่างๆ ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเปิดยากนิดนึง เป็นทุกคัน มันจะ ติดล็อก มันต้องเปิดล็อกจากข้างในโอเค มันต้อง ซ่อมเฟืองอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะฮะ แต่ก็ยังคงพอใช้งานได้อยู่ แล้วก็เก๊ฝั่งคนผู้โดยสารก็สามารถใช้กุญแจล็อกได้ไปเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ก็ถ้าตกหล่นอะไรไปก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะฮะ 0870541266 นะครับ รถจะจอดอยู่แถวๆสนามหลวง2ทวีวัฒนานะครับ ทวีวัฒนา9นั่นเอง โอเค เครื่องยนต์ก็เดินเรียบนิ่งเงียบเลย โช้คฝากระโปรงก็ยังพอใช้ได้นะครับผม น็อตฝากระโปรงด้านหน้ามีแกะนิดนึง แต่ผมดูเช็คแล้ว ฝาบานเดิมนะครับ น่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ service เกียร์ เพราะว่าคันนี้เปลี่ยนเกียร์มาเรียบร้อยนะฮะ ห้องเครื่องก็ยังคงสภาพเดิมๆเลย เดินเรียบนิ่งเงียบปกตินะครับ เครื่องยนต์ไม่มีควันไม่มีไอนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมพา เดี๋ยวผมเปิดแอร์ให้ดูก่อนละกันนิดหนึ่ง พัดลมก็ติดปกติ คันนี้ผมขับกลับมาจากบ้านฉางระยองนะฮะ สบายๆเลย เฉลี่ยน้ำมันที่ผมเติมไปเนี่ย ผมเติมเบนซิน ไม่ใช่เดี๋ยวเป็นโซฮอล์95นะฮะ หมดไปน่าจะประมาณ400กว่าบาท ระยะทางจากบ้านฉางมาที่ผมเนี่ย ประมาณเกือบ200โลฮะ190กว่าโล แบตเตอรี่อะไรก็ปกติดีนะครับ ค่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายกันต่อนะครับ แอร์ก็ตัดต่อปกตินะครับ เครื่องก็ยังเป็นเครื่องเดิมโรงงานนะครับผม เนี่ยฮะ แอร์ติดปกติ ภาษี69 มิยอนะครับผม กระจกบานหน้าก็ยังเป็นบานเดิมนะครับ ฟิล์มบานหน้าก็มีเสื่อมสภาพนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตดับไปก่อนนะครับ ในส่วนของฝาท้ายก็ยังคงเปิดจากรีโมทได้อยู่นะครับ ตัวรีโมทเนี่ยมีมาให้2อันนะครับ แบบนี้เลย แท้ศูนย์ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ test ให้เรียบร้อยใช้งานได้ปกติทั้ง2ดอกนะครับ ในส่วนของรีโมท ผมให้ดูน็อตฝากระโปรงก่อน เพราะว่าบางทีชอบลืม เนี่ยครับ เนี่ย หัวน็อตใสๆเลย รู้สึกว่าตัวด้านท้ายเนี่ยน่าจะยังไม่เคยถอดเลยละครับ ในส่วนของพรม เขาเรียกอะไรกุฝาท้าย มุมกว้างนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักอะไรใด ๆ เลยนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังไม่เสียเวลาครับผม เครื่องมือแม่แรงก็ยังคงอยู่ครบครับผม เนี่ยท้ายเดิมๆกาวแนวท้ายก็เดิมๆนะครับ แล้วก็ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ อันนี้หมุดในส่วนตรงนี้ก็ยังอยู่นะฮะเดี๋ยวผมดึงนิดหนึ่งโอเค เนี่ยครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมค่อยใส่อีกทีหนึ่งตรงแล้วเอาไม่ตรง <laughs> โอเค เดี๋ยวจะช้านานครับผม ท้ายรางน้ำก็เดิมๆ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักใดๆอย่างที่ผมแจ้งนะครับ เหรียญกันกระแทก อยู่ทุกจุดครับสำหรับคันนี้ ยังไงฝากไปด้วยครับ ท่านที่หารถสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ พื้นฐานใช้งานได้เลย Honda Accord โฉมปลาวาฬนะครับ ปี 2003 เกียร์ออโต้เครื่อง 2.4 นะครับ เบอร์ติดต่อ 0870541266 ครับ ยังไงฝากไปด้วยครับ ขอบคุณครับ